ตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมหนึ่งตอนสจนวงศ์ครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสิบสี่ปอนด์ครับ
ร้อยสิบสี่ปอนด์นะ ตอนสอบนี่มาเกินเท่าไหร่นะ
มาร้อยสิบห้าจุดเก้าศูนย์ครับ
อ่า ก็เกินไปเกือบสองปอนด์
ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอคู่ชกกันเนาะ
ครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ค่ายมวยสจนวงศ์ครับ
อยู่ที่จังหวัด
ชลบุรีครับ
คู่ป้อมคู่ซ้อมมีใครบ้าง
มีพวกพี่ห้าฉลาม มีพี่สิริพรครับ แล้วก็
อืม
มีหนึ่งพิชิตจับเป้าให้ครับ
ครับผมเก็บตัวมากี่วันก่อนหน้านี้
ประมาณเกือบเดือนครับ
เกือบเดือนนะ ช่วงหลังเราชกที่ไหนบ้าง
ชกพวกระยองแถวระยองแถวชลบุรีครับ
อ่า แล้วได้เคลื่อนไหวกี่ไฟต์
อืม ล่าสุดสามไฟต์ก็มีชนะไฟต์หนึ่งเอ้ยชนะสองไฟต์แล้วก็เสมอไฟต์หนึ่งครับ
ครับผมก็ยังไม่แพ้เลยเนาะ
ครับ
แล้วน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
คุมมาสองสามโลครับ
สองสามโลนะถือว่าสบายไหม
ก็ได้อยู่ครับ
ก็ได้อยู่นะ แล้ววันนี้เราเจอใครเนี่ย
พันลบครับ
เคยเจอไหม
เคยเจอครับ
เจอที่ไหน
เจอระยองครับเสมอมา
อ่าเป็น อ๋อที่เราเสมอครั้งหนึ่งคือเสมอเข้ามา
ครับ
วันนั้นนี่มันเกิดยังไงอะเราอธิบายให้ฟังหน่อย
ก็น่าจะแบบตอนนั้นซ้อมไม่พอด้วยครับ
อ่า
ไม่ได้ซ้อม
ถ้าวันนั้นได้ซ้อมเต็มที่เป็นไง
อืมไม่รู้เหมือนกัน
อ่า แต่คิดว่าน่าจะดีกว่าไฟต์นั้นเนาะ
ก็ดีกว่าครับ
แสดงว่าไฟต์นี้ก็ดีกว่าดิ
เออดีกว่าครับ
เขามีอะไรน่ากลัวบ้างไฟต์ที่แล้วเจอกัน
ก็ไม่รู้ครับก็แบบสู้กันได้อยู่ครับ
เออเขามีฝีมืออะไรบ้าง มีเข่ามีอะไร
เขาก็ เดินเข้ามาแบบเดินแลกเดินอะไรตลอดครับ
อ๋อ อาศัยเดินชนนะเออ
ครับ
แล้วเราแก้ไงวันนั้น
วันนั้นก็ออกอาวุธไปก็แบบออกก่อนขึ้นก่อน
ก็ อ๋อ ก็ชิงออกก่อนเลยแล้วนี้เหมือนเดิมไหม
ครับ ก็รอดูครับ น่าจะดีกว่าเดิมเยอะครับ
อ่ะ อ่าโอเค อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่า
อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
ชลบุรีครับ
ไปปล่อยกี่กิโลครับ
ปล่อยๆห้าสิบสี่ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ประมาณห้าสิบครับ
อ่า แล้วมีชื่อเดิมไหม
ไม่มีครับใช้ชื่อเดียวตลอดครับ
อันนี้ชื่อนี้ชื่อเดียวเลยเอาฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ครับก็ฝากช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
อืมโอเคครับขอบคุณครับ หน่อย ชื่อ
ชายวัฒน์เพชรสร้อยครับ
ครับผม อ่า เราชื่อมวยอะไรนะ
พันลบครับ
พันลบค่าย
ปปีชาชัย
ครับ วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่
เมื่อกี้มาช่างครั้งแรกเป็นไง
ผ่าน
ผ่านไหม
ผ่าน
ผ่านเลยเหรอ น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
จำสองสองโลสามโล
สองสามโลนะ เราซ้อมอยู่ที่ไหน
อยู่ชลบุรีครับ
ค่าย
ปปปีชาชัย
รวมคุณซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
มีพี่พร้อมรบครับ
ครับผม
แล้วก็พี่ประจันบาน
อ่า มีชุดประจันบานด้วยเนาะ เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
สองอาทิตย์ครับ
อ่า ก็ตั้งแต่ต้นเดือนเลยเนาะ แล้ววันนี้เราเจอใครครับ
หนึ่งตะวันครับ
เคยเจอเขาไหม
เคยครับ
เจอมาที่ไหน
อยู่ที่ระยอง
อ่า เป็นไงวันนั้น
เสมอครับ
เสมอกันมายังไง
สูสีอยู่ครับ
สูสี แล้วเขามีอะไรน่ากลัวบ้างวันนั้น
แข้งครับ
อืม มีแข้ง มีความใหญ่ แล้วเราแก้ไงวันนั้น
เนี่ย ต่อยหมัดครับ
อ่า ก็เดินบู๊เดินชนเลย แล้วเราได้เคลื่อนไหวกี่ไฟต์แล้วเนี่ยช่วงหลัง
สองไฟต์ครับ
อ่าเพิ่งกลับมาสองไฟต์นะ
สองไฟต์สาม
ก็ที่แถวค่ายสองไฟต์เลยไหม
ครับ
นะเป็นไงร่างกายตอนนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เคยชกนี่ยัง
ยังครั้งแรกครับ
ยังเลย ตื่นเต้นไหม เคยชกกลางวันยัง
ไม่เคย
ก็ยังไม่เคยอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับ สิบสี่ครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ไปปล่อยกี่กิโล
มันห้าสิบห้าห้าสิบหก
พื้นเพเราเป็นมวย
ไม่หมัดครับ
อ่ามวยบูเลยเนาะถนัดซ้ายหรือขวา
ครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบสี่ครับ
อ่า เราประมาณร้อยหกสิบหกสิบห้าหกสิบหกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เออเราชกมวยรวมๆประมาณ ทั้งหมดนี่เท่าไหร่แล้วคิดว่า
ยี่ ยี่สิบสาม
อ่าเอาฝากพี่น้องไว้เชียร์หน่อยครับ
ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ เอ้ย เรามีชื่อเดิมไหมหรือว่าชื่อนี้
ชื่อ ชื่อ
ตั้งแต่แรกเลย
ชื่อนี้
เอาโอเค